ในสายตาของคนอื่น ชีวิตผมเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างเยี่ยมยอด นอกจากเรื่องของงานแล้ว ผมรู้ว่าผมมีความสุขความสนุกสนานอยู่น้อยมากๆ ในที่สุดแล้วความรวยก็เป็นสิ่งเดียวที่ผมมี ในตอนนี้ผมกำลังนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วย ก็ทำให้คิดถึงชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด ผมเข้าใจว่าชื่อเสียงเงินทองที่ผมมี ไม่ได้มีค่าอะไรกับผมเลยในตอนนี้ ที่ผมเข้าใกล้วาระสุดท้ายของชีวิต ในห้องผู้ป่วยที่มืดมิด ผมเห็นเพียงแสงสีเขียวและเสียงของเครื่องช่วยหายใจ มันทำให้ผมรู้ว่า วาระสุดท้ายของผมกำลังจะใกล้เข้ามา ตอนนี้ผมเพิ่งรู้ว่าเมื่อเราร่ำรวยเพียงพอ ก็ควรหันไปใส่ใจกับเรื่องอื่นๆบ้าง อย่างเช่น งานศิลปะที่เราเคยอยากทำในตอนเด็กๆ พวกเราอาจจะจ้างใครสักคนมาขับรถให้เรานั่ง อาจจะจ้างใครสักคนมาทำงานแทนเราได้ แต่เราจะจ้างใครสักคนมาเจ็บป่วยแทนเรานั้นก็คงจะไม่มี ในตอนท้ายเขายังพูดถึงเรื่องเงินทองอีกด้วยว่า เมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้ว เงินทองนั้นไม่สามารถนำติดตัวไปได้ แต่ความรักความทรงจำจะเป็นแสงนำทาง ความรักจะติดตามเราไปทุกที่ เพราะมันอยู่ในจิตอยู่ในหัวใจของเรา เราอาจหาวัตถุสิ่งของทั้งหลายมาอำนวยความสะดวกได้ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราหาไม่ได้เมื่อเราผ่านมันไปแล้ว นั่นคือเวลาชีวิต